ทินนัง วัฏเมธานัง อาสวะขยาวหัง โหตุ ขอผลแห่งทาน ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ จงเป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลส ให้หมดสิ้นไป จากใจของข้าพเจ้าด้วยเทอญ กราบนิมนต์ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์รับบาตรจากท่านสาธุชนในโอกาสนี้ สา ธุ สา ธุ สำหรับท่านที่นั่งเก้าอี้ก็สามารถใส่บาตรจากปัจจัยได้เลยนะครับ บาตรปัจจัยนี้นั่งเก้าอี้ใส่ได้แต่ถ้าจะตักบาตรด้วยข้าวสารอาหารแห้งขอเป็นรอบสองเนาะแม่เนาะผู้นั่งเก้าอี้อย่าเฝ้าใส่ ข้าวสารอาหารแห้ง นะครับแต่ว่าใส่บาตรปัจจัยนี่ใส่ได้นะครับ สำหรับผู้ใดนั่งใส่บาตร นั่งแล้วใส่เบิดแล้วเขาก็กลับขึ้นมานั่งเก้าอี้ให้หมู่ที่เพิ่นไม่ได้ใส่ได้ลงไปนั่งพื้นนะครับเพื่อได้ใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะเดินวนเด้อแม่เด้อ ก็ต้องญาติว่าเฮาสิบ่ได้ใส่ ได้ใส่บาตรกันผู้คนนะครับ ขอเรียนอุบาสกท่านที่ใส่บาตรแล้วก็มาช่วยถ่ายบาตรกับพระคุณเจ้าได้นะครับ โอ้โหวันนี้นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ความยากจน เป็นทุกข์ของผู้ครองเรือนในโลก พระเดชพระคุณพระ ภาวนาวิสุทธิ์ หรือหลวงพ่อธรรมชโย เคยให้โอวาทไว้ว่า คนจนมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่ง คนยากจน หมายถึง คนที่ในอดีต ถูกความตระหนี่เข้าครอบงำจึงไม่สามารถสั่งสมทานกุศล วิบากกรรมแห่งความตระหนี่ จึงผลักสมบัติออกไป ทำให้ลำบากยากจน ประเภทที่สอง คนอยากจน หมายถึง คนที่ดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ตระหนี่ หวงแหนทรัพย์ ไม่ได้สั่งสมทานกุศล แม้มีทรัพย์มาก ก็ไม่ยอมให้ทาน เพราะกลัวทรัพย์จะหมดไป วิบากกรรมแห่งความตระหนี่นี้ จึงทำให้ กลับเป็นคนยากจนอีก จึงเรียกว่า คนอยากจน ประเภทที่สาม คนจนยาก หมายถึง คนที่จะกลับมาจนอีกเป็นไปได้ยาก เพราะมันสั่งสมทานกุศลอยู่เป็นนิจ บุญจากการให้ทานนี้ จะมีอานุภาพ ดึงดูดโภคทรัพย์สมบัติ ให้เกิดขึ้น เป็นเสบียงไว้ใช้ใน ระหว่างการเวียนว่ายตายเกิด ท่านอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้ว ผู้มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ผู้ดำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา ทุกท่านครับ ชีวิตของผู้สั่งสมทานกุศลอยู่เป็นนิจ ย่อมไม่รู้จักคำว่าลำบากยากจน จะมีโภคทรัพย์สมบัติเกิดขึ้น รองรับการหล่อเลี้ยงชีวิต ตลอดการสร้างบารมี เป็นแบบอย่างของผู้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ทั้งยังเป็นต้นบุญและต้นแบบของ ตนทั้งหลายสืบไป พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้ในกินทสูตรว่า บุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลัง ให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักษุ ให้ที่พักอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้พร่ำสอนธรรมชื่อว่าให้อมฤตธรรม ท่านสาธุชนทั้งหลายครับ อานิสงส์เหล่านี้ ได้บังเกิดกับทุกท่านแล้ว เพราะทุกท่าน ได้ทำบุญใส่บาตร เป็นสังฆทาน น้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ เพื่อเป็นเรี่ยวแรงในการประพฤติปฏิบัติธรรม และเป็นเนื้อนาบุญโลกของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้น ให้ทุกท่าน ได้มีความรู้สึกปลื้มปิ่มในใจ เพราะใจเป็นท่าสำเร็จ ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ใจเป็นหัวหน้า ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ท่านอุบาสกอุบาสิกาแก้วทุกท่านครับ เราเป็นผู้นับถือพระรัตนตรัย เราเป็นผู้ไม่ถือมงคลกึ่งกลาง เราไม่แสวงหาคุณนอกขอบเขต เราเป็นผู้มีศีลห้าเป็นอาภรณ์ เราเป็นผู้ที่มี การรัก
แต่ว่าตรงทางให้เพิ่นย่างออกนะแม่เขามาพี่
การหวงแหน
ให้เพิ่นย่างออกแม่จะตามทาง
การฟื้นฟู และการปกป้องพระพุทธศาสนา เพื่อให้ดำรงอยู่สถาพร คู่ประเทศไทย และคู่ชาวโลกสืบต่อไป ดังนั้น มหาทานบารมีตัวนี้ จึงจะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ส่งผลดลบันดาลให้ ท่านอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วทุกท่าน มีแต่ความสุขความสำเร็จในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดก็จะสำเร็จสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ ดังนั้น ให้เราได้รู้สึกระลึกนึกถึงบุญ ให้รู้สึกปลื้มในสิ่งที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน มาสั่งสมทานกุศลในวันนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า บุคคลใดก็ตาม มันสั่งสมทาน มันสั่งสมบารมี ชีวิตของเราก็จะพบแต่ความสุขความสำเร็จ บุญ คือกระแสทาน บุญ คือกระแสแห่งความดี บุญอยู่เบื้องหลังความสุขและความสำเร็จในชีวิต เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเป็นภาษาบาลีว่า สุโข บุญยัสสะ อุจจโย การสั่งสมบุญบ่อยๆนำสุขมาให้ ทั้งในโลกนี้ และโลกหน้า บุญเป็นทุนต้นแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตนั่นก็คือ ใครสั่งสมบุญบ่อยๆ ใครหมั่นทำบุญบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน ให้การรักษาศีล การเจริญสมาธิภาวนา ก็ล้วนแต่เป็นบุญที่จะเกิดขึ้นกับเรา ทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไป เพราะฉะนั้น ก่อนทำเราก็ปลื้มใจ ที่เราได้สั่งสมบุญบารมี ขณะทำเราก็ยิ่งปิติใจ ว่าเราได้สละความตระหนี่ สละความหวงแหน ต่อทรัพย์สมบัติต่อ สิ่งที่เราหามาได้ด้วยความยากลำบาก นั่นก็คือ ทรัพย์สินเงินทอง บางท่าน ก็ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลยทีเดียว ฉะนั้น
ช่วงนี้เราจะใส่บาตรนะคะก็ขอ
ให้เราปลื้มในขณะที่เราให้ทาน
ลงไลฟ์ไว้ก่อน
ครับ
เราจะใส่บาตร
หลังทำ เราก็ยิ่งปลื้มนะครับ ว่า